สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ขบวน สองห้าสี่ นะครับ หลังจากที่หลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ หลีกให้อีกหนึ่งขบวนนะครับ ที่สถานีนครชุมนะครับ หลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษนะครับ ทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ แน่นอนนะครับต้น ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุไหงโกลกนะครับกำลังจะ ผ่านที่สถานีนครชุมนะครับ โดยมีขบวน สองห้าสี่ นะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ นี่นะครับขบวน สองห้าสี่ นะครับ ยัง จอดหลีกอยู่นะครับ เท่ากับ ขบวน สองห้าสี่ วันนี้หลีกให้กับสองขบวนเลยนะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบแปด นะครับไอ้สามสิบเจ็ด นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom สี่หนึ่งสามสองครับ Alsthom สี่หนึ่งสามสองนะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ